พาไปดูเมนูแปลกที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยนะคะ กับเมนูลาบวุ้นใบบัวบกโขดค่ะ ในช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแบบนี้นะคะ ชาวบ้านพาผู้สื่อข่าวเข้าป่าไปหาอาหารป่าชุมชนของหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะนำมาทำอาหารให้ผู้สื่อข่าวและทุกท่านได้ชมกัน เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าช่วงฤดูฝนแบบนี้จะมีวัตถุดิบต่างๆ จากพื้นป่าออกมาทำเมนูเด็ดๆหลายอย่างกันเลยทีเดียว โดยชาวบ้านจากตำบลสะตะเคียนอำเภอเสริงสาง พาผู้สื่อข่าวเราไปเก็บใบบัวบกโขดหรือบัวบกโคก ที่ป่าชุมชนบ้านตลิ่งชันอำเภอคอนบุรี ซึ่งอยู่ติดกับอำเภอเสริงสาง เพื่อที่จะนำไปทำเมนูสุดแปลกที่หาดูได้ยากอย่างวุ้นบัวบกโขด โดยใช้กินกับน้ำพริกปลาแดงก็ได้ หรือจะทำเป็นลาบวุ้นก็ได้ค่ะ โดยคุณยายละเอียดคุ้มจอหออายุ 76 ปีนะคะ พาผู้สื่อข่าวไปหาใบบัวบกโขดมาได้ แล้วก็จะพาผู้สื่อข่าวไปดูขั้นตอนการทำด้วยค่ะว่าทำกันอย่างไร โดยวิธีการทำลาบวุ้นบัวบกโขดนั้น ก็จะต้องนำใบบัวบกโขดที่หามาได้ ไปล้างทำความสะอาดกันก่อน จากนั้นปรุงเกลือเล็กน้อย แล้วก็ต้องนำไปคั้นกับน้ำสะอาดค่ะ แล้วค่อยนำมากรองในกระชอนตาถี่หรือว่าผ้าขาวบาง ก็จะได้เป็นน้ำใบบัวบกโขดออกมา เมื่อได้เป็นน้ำใบบัวบกโขดออกมาแล้ว ก็จะวางทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง น้ำที่นำมาได้เนี่ยก็จะกลายเป็นวุ้นโดยอัตโนมัติค่ะ พอได้วุ้นใบบัวบกโขดมาแล้ว เอาไปกินกับน้ำพริกตาแดงก็ได้ หรือว่าจะทำอีกหนึ่งเมนูก็คือลาบวุ้นใบบัวบกโขดก็ได้นะคะ สำหรับวุ้นใบบัวโขดที่เอาไว้กินกับน้ำพริกตาแดง ชาวบ้านบอกว่าจะมีรสชาติขมเล็กน้อย แต่กินแล้วลื่นคอ แล้วก็จะมีสรรพคุณทางยาอีกหลายอย่างเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าใบบัวบกเขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของแก้ช้ำใน เป็นยาแก้ลม แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังได้ด้วย ส่วนลาบวุ้นใบบัวบกโขดค่ะ ก็ไม่ยากเลยเพียงแค่ทำลาบมา1จานนะคะ แล้วก็เทราดไปลงบนวุ้นใบบัวบกโขดเนี่ยแหละค่ะ ก็จะได้เป็นลาบวุ้นบัวบกโขดที่ไม่มีใครเคยลิ้มลองแน่นอน ชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะทำใบบัวบกโขดเป็นวุ้นแบบนี้นะคะ ก็จะต้องไปหาใบบัวบกโขดมาก่อน ซึ่งจะสังเกตได้ก็คือใบบัวบกโขดเนี่ยเขาจะแทงจากพื้นดินขึ้นมาเป็นใบสีเขียวสดใส มีลายก้านใบสวยงาม ขนาดใบจะใหญ่กว่าเหรียญ10เล็กน้อย เรียงกันเป็นชั้นๆ ถ้าเกิดว่าขุดลงไปในดินจะมีหัวอยู่ใต้ดิน แล้วก็หลายคนในปัจจุบันนิยมขุดไปปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อใช้ฟอกอากาศภายในบ้าน แต่ชาวบ้านแถบนี้เขาจะเอาแค่ส่วนใบเด็ดใบมาเพื่อนำมาทำอาหารเท่านั้น ส่วนหัวจะคงเอาไว้ในป่าเพื่อให้งอกและขยายพันธุ์ต่อไป ถ้าท่านใดอยากลิ้มลองค่ะ ลองไปกันที่ บ้านสะตะเคียนกันดูได้นะคะ ก็จะได้เจอกับลาบวุ้นใบบัวบกโขดค่ะ